เช้าวันเสาร์ที่ ยี่สิบสอง ธันวาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า บรรยากาศภายในชมรมพุทธศาสตร์สากล คึกคักไปด้วยตัวแทนของนักเรียนโสตศึกษาที่เดินทางมาจากทั่วประเทศค่ะโครงการประกวดสวดสรรเสริญพระมงคลเทพมุนี สดจันทสโร เป็นโครงการในดำริของพระเทพยานมหามุนี หลวงพ่อธรรมชโย เจ้าอาวาสวัดพระธรรมกาย จัดขึ้นเพื่อให้ผู้พิการทางการได้ยิน ได้ฝึกพูดออกเสียง พร้อมไปกับการสั่งสมบุญใหญ่ ด้วยการศึกษาประวัติ มโนปณิธาน และพระคุณของพระมงคลเทพมุนี สดจันทสโร ครูผู้ค้นพบวิชาธรรมกายและแสดงออกมาด้วยการเปล่งเสียงสวดสรรเสริญพระคุณของท่าน นี่คือประวัติศาสตร์ครั้งสำคัญของแวดวงการศึกษาพิเศษ สำหรับผู้มีความบกพร่องทางการได้ยิน ที่จะได้มาร่วมกิจกรรมมหัศจรรย์ เกินกว่าจะมีใครคิดว่าจะเป็นไปได้
แปลกใจที่สุดครับว่ามีคนที่คิดแบบนี้ด้วยเหรอแล้วผมก็อยู่ในแวดวงของเด็กหูหนวกมาตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยสิบเก้า จนกระทั่งปัจจุบันนี้ ไม่ไม่ไม่เคยคิดเลยว่าเอ๊ะจะมีกิจกรรมอย่างเงี้ยสิ่งที่ได้ยินนั้นทำให้ประทับใจมากนะครับซาบซึ้งแล้วก็ นั่งฟังไปขนลุกแล้วก็ น้ำตาจะไหลนะฮะว่าได้ฟังไปฟังไปน้ำตาจะไหลออกมา ว่าเอ๊ะอย่างนี้มันก็เกิดขึ้นได้กับเขาเหมือนกันมันปิติภายในขึ้นมา โดยโดยไม่คิดว่า เขาจะทำได้
เมื่อนาทีแห่งความประทับใจเริ่มต้นขึ้น แต่ละทีมผลัดเปลี่ยนกันออกมาสวดสรรเสริญพระคุณของครูผู้ค้นพบวิชาธรรมกาย ต่อหน้าคณะกรรมการและเพื่อนผู้เข้าร่วมการแข่งขัน
คิดว่าวันนี้ผมทำได้ดีแล้วครับ คือเราฝึกกันมานานแล้ว ตอนแรกคิดว่าตัวเราหูหนวกคงจะพูดไม่ได้ ก็มีอุปสรรคในการพูด แต่ว่าคุณครูก็ฝึกให้จนสามารถทำได้ในวันนี้ครับ เพื่อนๆทุกคนเคารพรักหลวงปู่มาก ที่หลวงปู่ช่วยให้พวกผมได้ทำบุญกันในวันนี้ คิดว่าหลวงปู่เป็นผู้ที่ใจดีมากครับ และคิดว่าตัวผมจะเคารพและจะทำตามหลวงปู่ เพื่อนๆทุกคนด้วยครับ
รู้สึกมีความสุขแล้วก็รู้สึกศรัทธามากเลยนะคะ กับบทสวดสรรเสริญนี้ รู้สึกภูมิใจในตัวเองมากเลยค่ะ
ก็เมื่อก่อนเนี่ยนะคะที่ได้ทำการฝึกพูดบทสวดสรรเสริญเนี่ยนะคะ ก็ขั้นตอนแรกก็ มันเป็นขั้นตอนที่ยากมากเลยนะคะ ซึ่งบทสวดเนี่ยเป็นบทสวดที่ยาก เริ่มจากการฟังบทสวด พอฟังเสร็จแล้วเนี่ยได้จังหวะแล้วเราก็มีทำการฝึกพูดเป็นคำๆ พอเราสามารถพูดคำๆได้แล้วเนี่ยเราก็เริ่มที่เป็นประโยค
หนูมีความรู้สึกเมื่อมาเห็นวัดพระธรรมกายที่นี่แล้ว หนูรู้สึกภูมิใจ และอยากจะพูด อยากจะฝึกพูดให้ได้เหมือนกับคนปกติ และพวกหนูในโรงเรียนนครสวรรค์จะกลับไปสอนน้องๆ ให้พูดได้เหมือนกันค่ะ ขอบคุณค่ะ
พวกเรา รักหลวงปู่ รักหลวงพ่อ สาธุ สาธุ สาธุ
ขอบคุณหลวงพ่อมากๆครับ สาธุ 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 ลาหลวงพ่อครับ
ไม่เพียงแต่เด็กๆเท่านั้น หากแต่ความประทับใจเต็มตื้น ยิ่งเผื่อแผ่ไปถึงคุณครูผู้ทำการสอน และคณะกรรมการผู้ตัดสินอีกด้วยค่ะ
ผมอยากให้ทุกคนได้ฟังอยากให้ทุกคนได้ยิน เพราะว่าถ้าเกิดทุกคนได้ฟังได้ยินแล้ว คุณจะรู้เลยว่าจริง ๆ แล้วเนี่ยเสียงที่ออกมาจากใจเนี่ย เสียงที่ออกมาจากใจที่เขาสวดถึงหลวงปู่เนี่ย มันทำให้ผมรู้สึกประทับใจมากๆ แล้วก็ ดีใจมากๆเลยที่ได้มาตัดสิน อยากให้ทุกคนชนะนะครับ สำหรับผมแล้วทุกคนเป็นผู้ชนะหมดเลยครับ
ตอนก่อนแข่งคุณครูก็ตื่นเต้นยิ่งกว่าเด็กอีกนะคะ เพราะว่ากลัวว่าน้องเขาจะเออประมาทหรือเปล่าตื่นเต้น แต่ว่าพอน้องทำออกมาก็คือเต็มที่เขาได้มีโอกาสมานี่เขาแค่เขากล้าทำก็เก่งมากแล้วค่ะ ครูภูมิใจมากค่ะ
ตรงนี้นะคะเป็นก้าวแรกและก้าวสำคัญเลย เพราะว่าการที่ได้เปล่งวาจาในเรื่องของบทสวดและเป็นเรื่องของบุญล้วนๆเนี่ยทำให้เด็กสามารถที่จะพูดนะคะได้ชัดนะคะมากขึ้นเรื่อยๆนะคะในเวลาเพียงหนึ่งเดือน
เด็กทำได้ดีเกินกว่าที่เราคิดอะค่ะ คือเขาจะมีความพร้อม มีศรัทธา แล้วก็ตั้งใจอย่างแรงกล้า เขาเองก็อยากจะได้ยิน แต่ว่าไม่ได้ยิน เพราะงั้นการที่ให้เขาสวดบทสวดนี้เขาก็อาจจะส่งใจไปถึงท่านหลวงหลวงปู่นะคะ แล้วก็จะทำให้เขามีจิตที่มุ่งมั่น แล้วก็จะคิดว่าต้องพูดได้ ต้องพูดได้นะคะ
ทุกโรงเรียนที่ได้รับโอกาสนี้นะคะ ก็คิดว่าเขาน่าจะพัฒนาเด็กเขาเพิ่มขึ้นนะคะ และอาจจะทำทุกวันด้วยซ้ำนะคะ และเชื่อว่าในไม่ช้านี้นะคะ เด็กที่มีความบกพร่องทางการได้ยิน จะพูดได้เกือบร้อยเปอร์เซ็นต์
คิดว่าต่อไปเนี่ย นักเรียนหูปิดทุกคนมีโอกาสที่จะพัฒนาได้นะคะพูดพูดสามารถฟื้นฟูได้ เท่าเท่ากับคนหูดีถ้าสมมติเรามีพยายามและก็ตั้งใจจริงๆฝากขอบคุณ ทางวัดพระธรรมกายหรือว่าชมรมพุทธศาสตร์นะคะที่ให้โอกาสกับนักเรียนหูหนวกและก็คุณครูหูหนวกได้มาเปิดหูเปิดตาในส่วนของการแข่งขันสวดทำนองสรรเสริญสรภัญญะนะคะคิดว่าต่อไปคงจะมีการได้รับโอกาสอย่างนี้อีกขอบคุณค่ะ
ก็ขอบพระคุณหลวงพ่อที่เห็นความสำคัญ แล้วก็เล็งเห็นถึงการพัฒนาศักยภาพ เล็งเห็นถึงมนุษยโลก แล้วก็เล็งเห็นถึงพวกเราซึ่งเป็นคนหูหนวก ให้ได้รับการพัฒนา ให้ได้รับการเข้าสู่สังคมของคนปกติ ให้ได้รับการยอมรับยอมรับ ขอบพระคุณหลวงพ่อค่ะ
การแข่งขันรอบคัดเลือกในครั้งนี้ได้น้องๆจากหกโรงเรียนได้แก่ โรงเรียนโสตศึกษาเทพรัตน์จังหวัดประจวบคีรีขันธ์ โรงเรียนโสตศึกษาจังหวัดขอนแก่น โรงเรียนโสตศึกษาจังหวัดอุดรธานี โรงเรียนโสตศึกษาจังหวัดร้อยเอ็ด โรงเรียนโสตศึกษาจังหวัดนครปฐม และโรงเรียนนครสวรรค์ปัญญานุกูล ผ่านเข้ารอบเพื่อร่วมชิงชัยในระดับต่อไปด้วยการสวดสรรเสริญพระคุณของครูผู้ค้นพบวิชาธรรมกาย ท่ามกลางสาธุชนที่มาร่วมโปรยกลีบดาวรวย เพื่อต้อนรับพระธุดงค์ธรรมชัยบนเส้นทางมหาปูชนียาจารย์ แต่เหนือสิ่งอื่นใด วันนี้ผู้เข้าร่วมโครงการทั้งหมดต่างได้พิสูจน์ตนเองว่า ความบกพร่องทางร่างกายมิอาจปิดกั้นหัวใจที่รักในการทำความดี และเมื่อก้าวข้ามผ่านอุปสรรคนั้นมาได้ ความดียิ่งจะเปล่งประกายเจิดจ้า จนสามารถยกใจตนเองและชาวโลกให้สูงส่งขึ้นได้อีกเป็นอัศจรรย์